สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวลัคนาราศีมังกร หรือท่านที่เกิดวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ พยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 การงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ดาว 6 เป็นเจ้าเรือนการงานสถิตอยู่ที่ภพปุตตะ ก็ช่วงนี้นะคะท่านก็จะมีการทำอาชีพเสริมนะคะ มีรายได้เสริมเข้ามา มีธุรกิจเพิ่มเติมเข้ามานะคะ จากงานประจำก็ทำธุรกิจนี้ก็ดีพอสมควรนะคะ ก็ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ยังมีเงินไหลเข้านะคะสำหรับชาวราศีมังกร เพราะว่าดาวพระศุกร์อยู่ราศีพฤษภนะคะ เรือนปุตตะก็เป็นเกษตรด้วยนะคะ ก็จะอยู่ยาวไปจนถึง 12 สิงหาคมเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเค ในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรดาวพระราหู8นะคะ เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ ตอนนี้สถิตที่ภพอริของดวงชะตานะคะ ก็ทำให้การเงินของท่านนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่จะเยอะขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่าอาจจะจ่ายไปด้วยเหตุของการทำบุญนะคะ เนื่องจากว่าราหูเขาจะมีความเป็นพิเศษนะคะ ถ้ามาอยู่ภพอริมรณะนะคะ หรือวินาศก็จะมีข้อดีด้วยนะคะ ก็จะเหมือนแบบว่าจะกัดกินอุปสรรคนะคะ ในด้านการหาเงินของเรานะคะ ก็จะทำให้เรามีรายได้เหมือนกัน แล้วก็ในบางครั้งก็จะมีรายจ่ายเหมือนกันนะคะ ก็การเงินจากกลางๆนะคะ ไม่ได้ดีเวอร์ ไม่ได้แบบร้ายเวอร์อะไรเนี้ยค่ะ ยิ่งมากุมร่วมกับดาวพระพุธ4นะคะ จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ เป็นคู่ศัตรูใหญ่นะคะ ก็จะทำให้มีเรื่องเสียทรัพย์นะคะ เรื่องทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กุมร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วย 1-15 กรกฎาคมนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะระวังด้วยเรื่องเอกสาร การโดนโกงเรื่องให้เซ็นสัญญาเกี่ยวกับการเงินนะคะ ให้ระวังมากๆด้วยค่ะในด้านของความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวความรักของท่านนะคะ ก็คือดาวพระจันทร์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเดินเร็วนะคะ ก็จะไม่นำมาพยากรณ์นะคะ เพราะว่าเดินเร็วมาก วันหนึ่งเดินข้ามราศี2 วันเดินข้าม1ราศีนะคะ จะดูดาว 6 นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ แล้วก็เป็นดาวความรักค่ะ แต่ในบางครั้งก็อาจจะนำดาวจันทร์มาพิจารณาด้วยนะคะ แต่ในแง่ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็อยากจะเอาแค่ดาว 6 นะคะ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็ชำเลืองดูภพลาภะอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเนื้อคู่เราเป็นใคร แล้วก็ตอนนี้เราจะพบรักหรือเปล่านะคะ ในด้านความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ก็คือท่านก็จะได้พบเจอบุคคลที่น่าพึงพอใจ อาจจะพบรักจาก ต่างแดนนะคะ โดยเฉพาะวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ จะพบรักในต่างแดนต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ก็จะ เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ มะเร็งลัคนาคู่กับพระพุธสี่นะคะ ในวันที่ 20ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมเลยนะคะ แล้วก็มีดาวพระพุธสี่มากุมร่วม ในวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะ ในช่วงนี้ก็จะ อาจจะพบรักเป็น คนที่เขา เป็นนักวิชาการ หรืออาจจะพบเจอคนรักนะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยก็อาจจะเป็นได้ค่ะ ในด้านสุขภาพของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในด้านสุขภาพของท่านนะคะ ตอนนี้ก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะคะ กรกฎาคม ค่ะ สุขภาพท่านก็จะมีเจ็บป่วย เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะอาจจะเกิดจากความเครียดนะคะ เครียดจากการทำงานมากๆ เครียดจากการทำงานหนัก แล้วก็ทำให้เป็นไมเกรน หรือ อาจจะแบบว่าเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ ซึ่งดาวหนึ่งสถิตอยู่ในภพอริ ก็ จะทำเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ เกี่ยวกับความเจ็บป่วย ก็ระวังเรื่องโรคเครียดนะคะ พยายามเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะช่วยให้อาการดีขึ้น ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ก็ท่านใดที่จะแก้เคล็ดก็ควรจะไปทำบุญซื้อโลงศพนะคะ แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมถือศีล หรือไม่ก็ต้องเดินทางไปในที่ สถานที่ลี้ลับนะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดอย่างเช่นวัดวาอารามนะคะ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆนะคะ ในด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ โชคลาภของท่าน ก็จะอยู่ที่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็หรือไม่ก็เป็นโชคลาภที่เกิดจากการเดินทางนะคะ ไปในที่ ที่ห่างไกล สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกร สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ